สวัสดีค่ะวันนี้นะคะลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยนะคะ ลูกค้าในช่องแหม่มยูสคานะคะ วันนี้นะคะลูกค้าแหม่มจะพามาพบกับรถคันนี้เลยทั้ง 3 คันนะคะ ลูกค้า Toyota Altis นะคะ 3 คันนี้แหม่มบอกเลยเป็นเครื่อง CNG นะคะ เป็นแก๊สที่ติดตั้งจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้านี่เลย 3 คันที่มาเรียงกันนะคะ ลูกค้ามาบอกเลยรถสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูแต่ละคันเลยว่าแต่ละคันนะคะ มีออปชันมีอะไรบ้างค่ะตามแหม่มมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะลูกค้าแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าก็บริษัทเราเปิดทำการตั้งแต่8:30นะคะลูกค้าถึง 5:30ทุกวันเลยนะคะ ลูกค้าใครที่ชอบนะคะ รถติดแก๊สประหยัดน้ำมันนี่แหม่มแนะนำเลย CNG นะคะ ลูกค้า นี่นะแหม่มบอกเลยรถสวยมากๆแต่แหม่มพาไปดูรายละเอียดดีกว่าภายในของเขานะคะ ลูกค้าจอดเรียงให้เลย 3 คันนะคะ ลูกค้าเป็น CNG ปี 2016 นะคะ ลูกค้าราคาเขาอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าราคานี่แหม่มบอกเลย จับต้องได้นะคะ นี่เลยให้ดูภายในนะของแต่ละคันเลยนะคะเดี๋ยวแหม่มจะไปรัวๆเลยนะคะสำหรับภายในเขาของเขานะออปชั่นของเขาก็จะเหมือนกันทุกคันเลยนะคะ แตกต่างกันที่เลขไมล์นะคะรถคันนี้ไมล์อยู่ประมาณ 160,000นะคะ ลูกค้า ราคาอยู่ 349,000 นะคะ ลูกค้าราคารถคันนี้นะคะ ใครได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของมันบอกเลยคุ้มนะคะประหยัดน้ำมันเลยช่วงนี้น้ำมันขึ้นแล้วนะคะ ลูกค้าก็ สามารถมาซื้ออันนี้มาบอกเลย CNG นี้นะคะติดแท้นะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ เราไม่ได้ติดเองนะคะ ลูกค้าปลอดภัยหายห่วงได้เลยนะคะ ในส่วนรายละเอียดคันที่2นะคะ ลูกค้าก็จะเป็น CNG นะคะ ลูกค้าปี 2014 เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในคันนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าลูกค้า ชอบแบบไหนอะไรยังไงนะคะสำหรับภายในคันนี้เลยเป็นเหมือนกันค่ะสีครีมนะคะ อาจจะแตกต่างกันที่ป้ายทะเบียนนะคะ ลูกค้า และเลขไมล์ตามเคยเลขไมล์คันนี้นะมันซูมให้ดู ลาไมล์ของเขาอยู่ประมาณ 150,000นะคะ รถสวยค่ะทุกคันนะคะ ลูกค้ามีรายได้ 15,000 บาทนะคะ ก็สามารถซื้อรถนะคะ3คันนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้า รถบอกเลยรถสวยค่ะทุกคันนะคะ ลูกค้า เป็น Toyota นะคะ 1.6e นะคะ ลูกค้าเป็น CNG นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูคันสุดท้ายเลยนะคะ เดี๋ยวเรา นี่เลยคันนี้จะแตกต่างกันอ่ะเดี๋ยวมาให้ดูก่อนเลย แต่การที่เลขทะเบียนนะคะ นี่เลย นะคะ ลูกค้า ต่างกันที่แค่เลขทะเบียนเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูคันที่3กันบ้างดีกว่าค่ะ แม็กก็ให้ดูรายละเอียดแต่คันมันเหมือนกันหมดค่ะออปชั่นนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบยังไงหรือจะชอบที่ทะเบียนรถนะคะ ลูกค้า ข้างในเหมือนกันเลย เดี๋ยวเรามาดูซูมให้ดูก่อนว่าทะเบียนรถของเขาอยู่ที่ไฟ ไมล์ของเขาอยู่ที่ 140,000ค่ะ สามคันนี้คุ้มมากๆนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแหม่มนะคะ พาไปดูเลยสักครู่นะ นี่นะคะ ใครอยากได้คันไหนนะคะ ลูกค้าจองกับเราได้นะคะจองกับแหม่มได้เลยนะคะ 1,000 บาทนะคะ ลูกค้า สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้านะคะ ใครที่ชอบนะ ราคาของเขา 1.6 E CNG 3 คันนี้นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้น ใครอยากได้มาจับมาจองรายได้ 15,000 ก็สามารถซื้อรถ 3 คันนี้ได้แล้วนะคะ ลูกค้า และแหม่มบอกเลยใครที่เหมารถกับแหม่มแหม่มลดค่าดำเนินการให้ 10,000 บาทนะคะ และแถมบริการ W Smart ฉุกเฉินให้อีก 1 ปีนะคะ ลูกค้า ใครที่ชอบคลิปนี้นะ ช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ ลูกค้า และแหม่มจะมีคลิปอัปเดตอยู่เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับรถ 3 คันนี้ใครอยากได้นะ ติดต่อมาเลยโดยตรง 0804030163 นะคะ หรือจะมาพบกับแหม่มได้นะคะ ลูกค้า ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะ ที่เสรีไทย 68 นะคะ ลูกค้านะคะ ลูกค้า บริษัทนะคะเปิดทำการทุกวันนะคะ ลูกค้าตั้งแต่8โมงครึ่งค่ะ ถึง5โมงครึ่งเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีวันหยุดราชการนะคะ ลูกค้ามาได้ทุกวันเลยนะคะ เปิดทุกวันเลยค่ะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ลูกค้า มาให้ดูให้ซูมอีกนิดนึงรถนะคะ สวัสดีค่ะ